สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนักตกกุ้งทุกท่านเลยนะครับ พบกับน้าต้อมหญิงต้อย Channel วันนี้น้าต้อมมีสาระดีๆเกี่ยวกับการตกกุ้งมาฝากครับ วันนี้น้าต้อมจะมาแนะนำเบ็ดสามทรงยอดนิยมในการใช้ตกกุ้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเบ็ดสามทรงมีทรงอะไรบ้าง ทรงที่หนึ่งเริ่มจากซ้ายมือนะครับ เป็นเบ็ดทรงเล็บเหยี่ยว ต่อมาทรงที่สองจะเป็นเบ็ดทรงเม็ดแตงนะครับแล้วก็เบ็ดทรงสุดท้ายทรงที่สามจะเรียกกันว่าเซเว่นสามทรงยอดนิยมในการใช้ตก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในแต่ละตัวว่าใช้หน้าที่ทำแบบไหน ทรงที่หนึ่งครับ เป็นทรงเล็บเหยี่ยว นี่หยิบให้ดูนะครับ เล็บเหยี่ยวคือทรงนี้นะครับ หน้าที่ของเขาหลักๆเลยคือวัด หรือที่เขาเรียกกันว่าสายวัด ในการใช้นะครับเวลากุ้งกินหรือกุ้งจับ ยกคันชั่งให้ตึง และดูที่ปลายคันนะครับ ถ้าคันงงหรือตึงสามารถวัดได้เลยนะครับ แล้วเรามาติดตามทรงที่สองครับ ทรงที่สองตามภาพเลยนะครับ เป็นทรงเม็ดแตง เหมือนกันเลยครับ เวลากุ้งกินหรือกุ้งจับ ให้ชั่งให้ตึง ดูที่ปลายคันนะครับ ปลายคันโค้งหรือตึงสามารถยกได้เลยนะครับ หรือที่เรียกกันว่าสายยก แล้วมาดูทรงสุดท้ายนะครับ ทรงที่สามคือเบ็ดทรงเซเว่นเซเว่นเนี่ยครอบคลุมในทุกรูปแบบเลยนะครับ สามารถยกก็ได้ วัดก็ได้ จะลากจะวนในวันที่กุ้งไม่กิน และที่สำคัญสามารถล็อกก้าม เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อ่าสามตัวเบ็ดที่นี้ที่น้าต้อมแนะนำนะครับ สามารถไปเลือกใช้ปรับใช้กัน ที่สำคัญฝึกฝนและลองใช้ดูนะครับ ชอบตัวไหนใช้ทรงนั้น และจะได้กุ้งครับผม ยังไงฝากสาระดีๆในช่องไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากช่องน้าต้อมหญิงต้อย Channel ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนานาทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนในการทำคลิปด้วยนะครับ